คำถามกิตติคุณ การช่วยให้รอดที่ครบสมบูรณ์ของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ ประการสำคัญนั้น ประกอบด้วยสองด้านด้วยกัน คือการไถ่ทางด้านหลักกฎหมาย และการช่วยให้รอดทางอินทรียภาพ ซึ่งมีรายละเอียดอะไรบ้าง คำตอบ ความรอดที่ครบสมบูรณ์นี้ ในด้านที่ว่าด้วยการไถ่ทางด้านหลักกฎหมาย มีความหมายว่า เนื่องจากมนุษย์ได้ตกต่ำ ความบาปได้เข้ามา มนุษย์จึงอยู่ภายใต้การสาปแช่ง เพราะความบาปนั้น ต่อมาพระเจ้าได้ทรงประทาน กฎบัญญัติโดยผ่านโมเสในพันธสัญญาเดิม มนุษย์จึงอยู่ภายใต้การสาปแช่งโดยกฎบัญญัติอย่างเป็นทางการ ดังนั้นจึงจำต้องมีการช่วยและการไถ่ เอเมน พระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว พระองค์ได้ทรงตายบนกางเขน ก็เพื่อการช่วยให้รอดและการไถ่ด้วย การช่วยนั้นคือพระองค์ทรงช่วยเรา ชำระเราอภัยบาปของเรา ให้เราพ้นจากบาป ส่วนการไถ่นั้นก็คือ พระองค์ได้ไถ่เราให้พ้นจากการสาปแช่งของกฎบัญญัติ ขอบคุณพระเจ้า การไถ่ทางด้านหลักกฎหมายนี้ จึงมีองค์ประกอบสำคัญ ห้าประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือการอภัยบาป ประการที่สองก็คือการชำระบาป ประการที่สามคือการโปรดให้ชอบธรรม เมื่อเราไม่มีบาปแล้ว พระองค์จึงตั้งให้เราเป็นผู้ชอบธรรม แต่ก่อนเราเป็นคนบาป เราเป็นคนอธรรม แต่บัดนี้เป็นผู้ชอบธรรมแล้ว นี่คือประการที่สาม ประการที่สี่ โปรดให้เราได้คืนดีกับพระเจ้า แต่ก่อนเมื่อเรายังเป็นคนบาป เราเป็นศัตรูของพระเจ้า แต่บัดนี้โดยการอภัยบาป การชำระบาป เราจึงได้คืนดีกับพระเจ้าแล้ว เพราะเราไม่มีบาปแล้ว พระองค์จึงได้ต้อนรับเราให้คืนดีกับพระองค์ เป็นหนึ่งกับพระองค์ ประการที่ห้าคือการแบ่งแยกบริสุทธิ์ในด้านฐานะ แต่ก่อนเราเป็นคนบาป เราเป็นคนที่มลทิน ขอบคุณพระเจ้าโดยการอภัยบาปและชำระบาปของพระองค์ เราก็ได้ถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ทางด้านฐานะทางภายนอกแล้ว อาเมนเราไม่มีบาปแล้ว เพราะบาปได้รับการอภัยและชำระแล้วเราก็เลยแบ่งแยกบริสุทธิ์ อาเมน สรรเสริญพระเยซูเจ้า นี่คือการไถ่ทางด้านหลักกฎหมาย ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือการช่วยให้รอดทางอินทรียภาพ คำว่าอินทรียภาพก็คือสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งที่เป็นชีวิต การช่วยให้รอดไม่เพียงแต่มีทางภายนอกก็คือการไถ่ทางด้านหลักกฎหมาย แต่ยังมีทางด้านชีวิตภายใน ซึ่งมีองค์ประกอบแปดประการด้วยกันหนึ่ง ก็คือ การบังเกิดใหม่ อาเมนเมื่อเราเชื่อพระเยซูต้อนรับพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จเข้าสู่ภายในเราประทานชีวิตนิรันดร์ให้เราเราก็ได้บังเกิดใหม่ กลายเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว นี่เป็นเรื่องของชีวิตโดยสิ้นเชิง ประการที่สองหลังจากเราบังเกิดใหม่แล้ว เราจึงต้องได้รับการบำรุงเลี้ยง ด้วยน้ำนมแห่งพระคำทุกวัน เพื่อให้ชีวิตเราสามารถเติบโตขึ้น ไม่เป็นทารกอีกต่อไป กลายเป็นผู้ที่มีศักยภาพ ในที่สุดเติบโตขึ้นกลายเป็นผู้ใหญ่เต็มที่เป็นทายาทสามารถรับมรดกทั้งสิ้นของพระเจ้า ประการที่สามยังต้องมีการแบ่งแยกบริสุทธิ์ในนิสัย การไถ่ทางด้านหลักกฎหมาย อย่างมากก็แบ่งแยกบริสุทธิ์ในด้านฐานะภายนอกให้แก่เรา แต่การช่วยให้รอดทางอินทรียภาพ ได้แบ่งแยกบริสุทธิ์เราในชีวิตภายในในนิสัยของเรา ขอบคุณพระเจ้า นี่คือ การช่วยรอดทางด้านอินทรียภาพ ประการที่สาม ประการที่สี่ก็คือการเปลี่ยนใหม่ การช่วยให้รอดนี้เป็นการช่วยรอดทางชีวิต พระองค์จะแผ่ขยายจากวิญญาณของเรา มาสู่จิตของเราด่านแรกก็คือความคิด ความคิดของเราต้องถูกเปลี่ยนใหม่ เพราะแต่ก่อนนั้น เรายังไม่เชื่อพระเจ้าความคิดของเรานั้น คิดแต่สิ่งของฝ่ายโลก และความคิดนั้นเป็นความคิดที่เต็มไปด้วยความบาปความมลทิน แต่ขอบคุณพระเจ้าตอนนี้ความคิดของเราถูกเปลี่ยนใหม่แล้ว ไม่ใช่ความคิดตามอย่าง ยุคสมัยของโลกแต่เป็นความคิดฝ่ายสวรรค์ ฝ่ายวิญญาณฝ่ายชีวิตฝ่ายพระเจ้า สรรเสริญพระเยซูเจ้า นี่คือประการที่สี่ ประการที่ห้าก็คือการเปลี่ยนแปลง ชีวิตภายในของเรา ยังจำต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า อาเมน เมื่อเรามาถึงเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ มารับการเลี้ยงดู ด้วยน้ำนมแห่งพระคำ อาเมนชีวิตเราจึงค่อยๆเติบโตขึ้นการเติบโตก็คือการเปลี่ยนแปลง อาเมน เราก็จะเปลี่ยนแปลงเหมือนกับพระฉายาของพระองค์สิ่งเก่าๆของเราก็ล่วงไป สิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่ก็คือชีวิตพระนิสัยของพระองค์เข้ามาแทนที่ อาเมนเปลี่ยนแปลงเหมือนกับพระองค์พระองค์เป็นอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้น ประการที่หกก็คือการก่อสร้าง เมื่อเราถูกเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็กลายเป็นวัสดุ เหมาะแก่การก่อสร้างของพระเจ้านั่นก็คือก่อสร้างคริสตจักรให้กลายเป็นพระกายของพระคริสต์ พระประสงค์ของพระเจ้าต้องการให้เราก่อสร้างเข้าด้วยกัน เป็นกายเดียว เพื่อสำแดง องค์พระผู้เป็นเจ้าในจักรวาลนี้ ประการที่เจ็ดก็คือการถอดแบบ พระองค์ยังต้องการให้เราทั้งหลายถูกถอดแบบเหมือนกับพระฉายาแห่งพระบุตรหัวปี คือถอดแบบเหมือนกับพระเจ้าเป็นการถอดแบบในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ พระองค์เป็นอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้น ประการที่แปดก็คือการได้รับสง่าราศี ในที่สุดแล้ว พระองค์ก็จะนำเราเข้าสู่สง่าราศีสง่าราศีก็คือตัวของพระเจ้าเองก็คือพระเจ้าที่สำแดงออก ในที่สุดสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราสำแดงออกล้วนเป็นพระเจ้านั่นก็คือสง่าราศี และในที่สุดก็คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ กรุงเยรูซาเล็มใหม่ก็คือพระเจ้ามนุษย์ผสมกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียว มนุษย์สำแดงพระเจ้าจวบชั่วนิรันดร์ ฉะนั้นสรุปได้ว่าการไถ่ทางด้านหลักกฎหมายมีห้าด้านคืออภัยบาปชำระบาปโปรดให้ชอบธรรมคืนดีกับพระเจ้า และแบ่งแยกบริสุทธิ์ในด้านฐานะส่วนการช่วยให้รอดทางอินทรียภาพมีแปดด้านคือ การบังเกิดใหม่การบำรุงเลี้ยง การแบ่งแยกบริสุทธิ์ในนิสัย การเปลี่ยนใหม่การเปลี่ยนแปลงการก่อสร้างการถอดแบบและการได้รับสง่าราศี สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าอาเมน